สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศนะครับ วันนี้วันที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหก ครับ สำหรับคลิปนี้มี ลิงก์มาให้พี่น้องอสมสามารถ กดลิงก์เข้าไปแล้วก็ตรวจเช็ครายชื่ออสมที่พ้นสภาพไปแล้วได้นะครับ ถ้าท่านอยากรู้ว่าในหมู่บ้านตำบลของท่าน อสมที่เคยทำงานและพ้นสภาพไปแล้วมีใครบ้าง สามารถกดตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยไปกดที่ลิงก์ที่คอมเมนต์แรกนะครับ และทำตามขั้นตอนก็จะทราบว่ามีใครที่พ้นสภาพไปแล้ว พ้นสภาพหมายถึงเมื่อก่อนเคยเป็นอสมตอนนี้ไม่ได้เป็นอสมแล้วนะครับ ไปดูครับ เมื่อกดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ก็เลื่อนหน้าจอโทรศัพท์ให้ท่านใหญ่ขึ้น ขยาย ใหญ่ขึ้น เสร็จแล้วก็เลือกจังหวัดก่อนนะครับ ท่านอยู่จังหวัดไหนก็เลือกจังหวัดนั้น กรุงเทพตรวจไม่ได้นะครับ ตรวจได้เฉพาะ ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ อันนี้เราจะลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ถ้าท่านอยู่จังหวัดไหนก็เลือกจังหวัดนั้น พอเลือกจังหวัดแล้วก็เลือกอำเภอครับ เราจะลองเลือกอำเภอเลิงนกทา จากนั้นก็เลือกตำบลบุ่งค้าลองดูครับ จากนั้นก็กดออกรายงานครับ เอามือกดออกรายงาน ก็จะมีรายชื่ออสมที่พ้นสภาพ เรียงตั้งแต่หมู่หนึ่งถึงหมู่สุดท้าย ที่มีในตำบลบุ่งค้าออกมาให้ดูว่าใคร เป็นอสมที่พ้นสภาพไปแล้วบ้างครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ